มามาจ้าพี่น้องจ๋ามากินน้ำยากะทิจ้าพี่น้องนี่ น้ำยากะทิร้อนๆนัวๆเข้มข้นเลย มามาจ้าพี่น้องจ๋ามากินขนมจีนน้ำยากะทิปลานิลพ่อพี่น้อง ผักแก้มเองก็มีนี่เลยจ้ะ ผักชี ถั่วงอกกะหล่ำชะอมหอมๆเม็ดกระถินโรยมะนาวบีบ มามาจ้ะพี่น้อง น้ำยากะทิแซ่บๆจ้า มากินกับสาวโคราชเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง วันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้ะเด้อ วันนี้สาวโคราชพามากินน้ำยาขนมจีนจ้ะ น้ำยากะทิเข้มข้นเลยพี่น้องนี่ น้ำยากะทิเข้มข้นนัวนัวคัก ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เต็มถาดอุ่นปูนเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อว่าพี่น้องมากินกับสาวโคราชนี่จ้ะ แบบนี้เลยพูนพูน โอ้ยจะกินหมดไหมเนาะ หลายกระดอกกระเดียพี่น้องจ๋ามา นี่ เต็มถาดอุ่นปูน ขออนุญาตใช้มือคือเก่าด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ขอซดน้ำก่อนเด้อจ้ะ อร่อยมากพี่น้อง นัวมาก มาเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้องจ๋ามามาจ้ะ น้ำยากะทินัวมาก เข้มข้นอ่ะ อมพี่น้อง ปาด นี่จ้ะพี่น้อง ลืมซื้อลูกชิ้นปลามาพี่น้องจ๋า มาเด้อ ผักชีทั้งรากพ่อพี่น้อง กินทั้งราก กินกับขนมจีนนัวคักพ่อพี่น้องจ๋า น้ำยากะทิเข้มข้นมากจ้ะ แซ่บมาก สมอยากพ่อพี่น้องจ๋า สมอยากมาก วันหยุดเนาะจ้ะ จัดไปเต็มๆ เสาร์อาทิตย์ จะหมดไหมนี่พี่น้อง เต็มถาดเลือดๆ อยู่ แต่จะบอกเลยว่านัวมาก ปลานิลหนึ่งตัวจ้ะพี่น้อง เข้มข้นมาก ใบมะกรูด นัวมาก เข้มข้นจริงๆ กินไม่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง ใช้มือเนี่ยมันอร่อยอะ สามีและลูกสั่งพิซซ่ามากินกันจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวโคราชอยากกินขนมจีนมาก <laughs> น้ำยากะทิไม่ได้กินนานแล้วพี่น้อง <laughs> อร่อย อร่อยเลียถาดเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย พ่อพี่น้อง จวดๆ เด้อจ้ะเด้อ วันหยุด ลำยองจ้ะพี่น้องจ้า ไปร้านไทยก็ได้ผักมาสมอยากพ่อพี่น้อง ได้ชะอมมาสี่กำ ชะอมก็กินประหยัดพ่อพี่น้อง ถูกน้ำก็ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเน่า ป๊าด พี่น้อง อร่อยจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีมิตรชัยทุกท่านจ้า